ฝนตกหนักครับพี่น้องครับ ศัตรูตัวร้ายออกมาแล้วครับคนมีบ้านนี่เข้าใจดีปลวกครับนี่แมงเม่าบินว่อนเลยครับอาวุธชีวภาพที่เรามีครับพี่น้องครับ นี่ครับ น้องกิ้งก่า น้องกระปอมของเราครับนี่ช่วยจัดการให้ครับเยี่ยมมากจิ้งจกครับพี่น้องครับ ลงมาร่วมด้วยครับแต่ที่ภูมิใจนำเสนอสุดครับพี่น้อง นี่ครับ พี่ใหญ่ครับ อุทัยเทวี นู่นครับอีกตัวหนึ่งครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ครับขอบคุณมากเลยลูก อีกอย่างครับพี่น้องจิ้งเหลนครับ นี่ครับเห็นหลายตัวเลยนะครับ ต้องขอบคุณขอร่วมแจมด้วยครับโอ้โหสุดยอดเลย ต้องขอบคุณมากเลยเขาทนอยู่กับเราได้ทุกสภาพอากาศ จัดการเลยอีหนู อึ่งอ่างครับโอ้โห มุ่งมั่นมาเลยลุยฆ่ามัน เอาเลยลูกลุย นั่นไง จับกล้องไม่ทันเลยเนี่ยครับพี่น้องผมก็เพิ่งรู้ว่าบ้านผมมีอาวุธชีวภาพเยอะแยะขนาดนี้นะครับ อึ่งอ่างก็มีหลายชนิดครับนี่ครับ นี่มาแล้วลูกเอาเลยลูกสู้มัน เอาเลยลูกฆ่ามัน หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งสองตัวเนี่ย ฝนไม่ตกไม่รู้เลยครับพี่น้องว่าเรามีอาวุธชีวภาพเยอะแยะขนาดนี้ นั่นครับพี่น้องผมมีผู้ช่วยมาแล้ว ผู้ช่วยผม โอ้โหเอาเลยลูกจัดการเลยคนต่างช่วยกันเอาคนละไม้คนละมือลูก ลุย